ตกปลาช่อนด้วย หนอนยางยาว กับคลองลอกใหม่ นี่ ปลามันมีไหมปลาน่ะมันมีไหม
Nope.
อืมมันติดทุกอย่างเลยเว้ย หงุดหงิดแล้วตอนนี้
Bruh.
โอ้โหดูมันติด
Huh?
ดูความมันติดเนี่ย ยางมันติดนะ เบ็ดมันเลยเปิด ดู ยืดขนาดนี้เลย เฮ้ย กลับบ้าน ไม่ตกต่อแล้วสี่เส้นแล้ววันนี้
Huh?
พอ เฮ้ยกัด กัดนะ กัดแล้ว ตัวไม่ใหญ่หรอก เดินไปไหนไม่รู้
แกไม่รอดแน่
โอ้โห กระโดด กัดนะ กัดแล้วไปไหนวะส่งเลยส่งยาวๆเลย
แกไม่รอดแน่
ดูโอ้โหตัวใหญ่ ดูโอ้โห ตัวใหญ่ อือ อือ น้ำสวยเลย อืม โอ้วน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  รถไปชนปูนเนี่ยวนไปวนมา โอ้ทำทางใหม่ด้วยเว้ย มันก็ปากทางมากเลย ตกปลาช่อนด้วย หนอนยางยาว กับคลองลอกใหม่นี่หมายนี้หมายที่ไหนเอ่ย ปลัดเปียงนะครับผมนะก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กันที่ปลัดเปียงนะครับผมมาเดิน street ปลัดเปียงก็เป็นหมายคลองลอกใหม่นะครับผมนะออพอดีก็เห็นในกลุ่มนะแวบๆมา อ่าเมื่อวานนี้ผมก็เลยรีบมาเลย อ่าจากที่สังเกตอ่าตลิ่งดูแล้วนะครับผมนะก็น่าจะเป็น คลองเพิ่งลอกไปสดๆร้อนๆเลยนะ แล้วน้ำก็รู้สึกดีด้วยนะเนี่ย สีน้ำน่ะ ดีสวยเลย เออ แต่ไม่รู้จะกินหรือเปล่านะ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็โอเคครับผม จะมีผลงานให้รับชมกันหรือเปล่าก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมก็ชมคลิปให้สนุกตกปลาให้มีความสุขครับผม ช่วงนี้ติดใจหนอนยางยาวนะครับเนี่ย อืม ติดใจอ่ะไม่บอกไม่ถูกนะ <laughs> ติดใจหนอนยางยาวก็ช่วงนี้อาจจะเล่นหนอนยางยาวหลาย อี พี หน่อยนะครับผมนะ อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สี่นะหนอนยางยาว อืม ประมาณนี้ครับผม ติดใจมากชอบอ่ะ ชอบโดยการส่วนตัว มันมันได้ฟีลลิ่งนะครับผมเวลามันกัดแล้วแบบ แล้วมันค่อยๆลากแล้วแบบค่อยๆส่งอะไรประมาณนี้นะ อ่า คือด้วยความที่เป็นหนอนยางยาวนะ เวลามันกัดช่วงหางเนี่ย มันจะรู้สึกเซนส์มันจะไม่ค่อยถึงมือนะ มันจะยืดๆอ่ะ มันจะรู้สึกยืดๆอ่ะ มันจะรู้สึกอะไรติดอ่ะ นึกออกไหม แต่ถ้ามันกัดช่วงตัวเบ็ดเลยเนี่ย มันจะกระแทกตึกเลยนะ อ่า feel มันจะแบบ feel มันได้หลายอารมณ์นะ หนอนหนอนยางยาว ประมาณนี้ครับผม ไป ก็รีวิวอุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็รีวิวอุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมนะ ก็เป็นคัน Shimano Majestic หกขีดสิบสอง นะครับผมรอกก็เป็น Alpha เอส วี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะ สายก็เป็น ศูนย์จุดหก ของจีนนะครับผมนะ หน้าตัดก็ ใหญ่กว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมาย สายหน้าก็จะเป็น V-Bass ยี่สิบ ปอนด์นะครับนะ ทางสเตนก็ สามจุดห้า กรัม ตะกั่ว เอ้ยไม่ใช่ดิ ตะขอ ตะขอที่ใช้วันนี้จะเป็น อ่า หนึ่ง โอ ของจีนเลย อันนี้เหมาซองมาซองละ ห้าสิบ บาทนะ ได้ ได้ ได้หนึ่งร้อยตัว แข็ง แข็งเลย แข็งมากๆ เนี่ยผมชอบมากเลยนะ ผมจะง้างให้ดู ไม่อยากจะอวยเลย แข็งจริง คือแบบ มันแข็งเนี่ย ดูดิ บีบไม่เข้าเลยนะ บีบไม่เข้าเลยนะ บรรยากาศดี ไม่แดดนะ มันไม่แดด มันคือ เดินได้ทั้งวันอย่างเงี้ย พูดติด เอ๊ะ ตอนผมเปิดคลิปเนี่ยมันเห็นขึ้นอยู่ตรง เหลี่ยมนี้สองทีนะ ไม่รู้ว่า ปลาอะไรนะ แต่มันขึ้นเหมือนปลาช่อนอะ ปลาช่อนปลาดุกเนี่ยมันจะขึ้นคล้ายๆกัน ผมก็มองไม่ค่อยออกนะ แบบบางทีมันขึ้นแรงๆ ปลาช่อนปลาดุกเนี่ยจะคล้ายๆกัน แต่ปลาดุกมันจะเห็นครีบนะ ถ้าสังเกตดีๆ แต่เมื่อกี้มันมองไม่ออกอะ มัวแต่เปิดคลิปอยู่เนี่ย อาจจะมองยากนิดนึง ตลิ่งโซนนี้มันสูงไปมันอาจจะไม่มีตัวนอนนะ น่าจะเป็นช่วง ริมกำแพง <coughs> ริมกำแพงฝั่งนู้นน่าจะมีตัวนอน ปึ๊บอุ้ยพูดได้ไงอ่ะสำหรับ action หนอนยางยาวก็ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำก็คือยกปล่อยยกปล่อยนะ ไม่ได้ใช้ act อะไรซับซ้อนนะก็เคาะเคาะยกปล่อยเคาะเคาะยกปล่อย เคาะหนึ่งสองสามยกเอ่อปล่อย หนึ่งสองสามยกขึ้นแล้วปล่อย หนึ่งสองสามยกขึ้นแล้วปล่อย หรือจะเคาะเคาะเคาะแล้วก็ปล่อย เคาะเคาะเคาะแล้วปล่อยได้เหมือนกันนะครับได้หมดเลยก็แค่กระตุกมันเฉยๆครับไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะหนอนยางยาว เอ้ย จุดนี้ว่าไงเนี่ยใต้ต้นไม้ อ่า เงียบ น้ำสวยนะ ลอกใหม่น้ำสวยๆอย่างเงี้ยปลามีไหม <laughs> เหมือนจะปลาเหมือนปลาจะไม่มีอะเนี่ย ทำไมมันเงียบจังวะ เออปลาไปอยู่ไหนหมดวะเนี่ย ปึ๊บ ตีขึ้นฝั่งไม่ค่อยจะได้นะไอ้นี่ โคลนมันติดเหยื่อเหยื่อมันไปติด เบ็ดมันเปิดง่ายจังเลย แมคโครเพิ่งลอกนี่หว่าโซนนี้ โอ้ยต้องรออีกอาทิตย์นึงเลยนะเนี่ย คลองเพิ่งลอกใหม่ๆเลย เจอหมายปากท่อน้ำขุ่นก็ช่างเว้ย หมายสวยเราต้องแทงครับผม อุ้ย กำแพงล้มเลยเนี่ยกำแพง กำแพงหนามเขาล้มเลยหมู่บ้าน อืม ติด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  ปื๊ด ติด ตลิ่งอย่างสวยเลยถ้าน้ำไม่ขุ่นเนี่ยโอ้แจ๋วเลยนะเนี่ย เออสงสัยต้องไปบางปูมั้งเนี่ย ไม่กิน ไม่มีตัวหลบเลย อุ้ย โอ้ เห็นไหมในกล้องเห็นไหม กัดกัดกัด กัดน้ำนะ แล้วเป็ดดันไปเปิดอีกโอ้ย เหยื่อมันนิ่มเกินนะฮะ มันเป็น ที พี อี อ่ะ แต่ชอบ แต่แต่ชอบอ่าแนวเหยื่อยางยาวนะแต่ไม่ชอบเนื้อยาง ที พี อี เลย มันนิ่มไปอ่ะ ปลาไปไหนแล้วไม่รู้ตกใจหนีแล้วมั้งเนี่ย เสียโอกาสหมด เสียลมละ ติดละเรียบร้อยเลย เกี่ย เบ็ดเปิดง่ายมาก โอ้โห ติดทุกอย่างเลย ตีไปเกี่ยว ตีไปเกี่ยว โอ้ โอ้โห ดึงไม่ขาดด้วย อืม บาดมือ โอ้ เลิกตกปลากลับบ้าน เสียลมมากเลยเหยื่อตัวเนี้ย เสียลมไม่พอมาเสียเหยื่อ มาเสียตะกั่ว มาเสีย ตะขอ อืม จบจบ เนื้อยาง ที พี อี นี่มันเหมาะกับ <coughs> งานบ่อซะมากกว่านะ แต่เราซื้อมาผิดไง เราก็จำใจใช้ไปงั้นแหละ หาซื้อ ที พี อี ไม่ได้เลย สั่งมาใหม่ก็เป็น อ่า เอ้ย หาซื้อ พี วี ซี ไม่ได้เลย พูดผิด สั่งมาใหม่ก็เป็น ที พี อี เหมือนเดิม เออ พอดีเลย คือวัดปลาติดง่าย วัดยังไงก็ติด ไม่ต้องวัดเลย แค่กระตุกก็ติดนะ จึ๊กแน่นอน แต่ข้อเสียนั่นแหละครับผม ติดทุกอย่างนะครับ เบ็ดมันเปิดง่าย เนื้อยางมันนิ่มเกิน work ไหมเนี่ยวันเนี้ย หมายคลองลอกใหม่ ปลัดเปรียง ซึบ โอ้ยติด พยายามใจดีกับมันนะ อย่าหัวร้อนนะ ลักษณะน้ำแล้ว ลักษณะตลิ่งแล้ว มันจะ work ไหมเนี่ย น้ำมันขุ่นด้วยนะ เพราะว่า อ่า แมคโครเขาขุด อ่า ลอกคลองอยู่ต้นน้ำ น้ำขุ่นก็ไหลมาหาเรา สภาพ ไม่น่าจะมาเลยวันนี้ มันมีปลาไหมเนี่ย ฮะ ดูร่องนี้สิ โอ้โห ลมมันวนยังไงวะนั่น ปลามันมีไหม ปลาน่ะมันมีไหม
Nope.
อืม มันติดทุกอย่างเลยเว้ย หงุดหงิดแล้วตอนนี้
Bruh.
โอ้โหดูมันติด ดูความมันติดเนี่ย ยางมันติดนะ เบ็ดมันเลยเปิด ดู ยืดขนาดนี้เลย เฮ้ย เนี่ยเหลี่ยมตรงนี้ เหลี่ยมตรงนี้น่าน่าโดนนะมันสวยมากเลย สวยกว่าทุกที่เลย ดูดิมีไหมเนี่ย มีไหมมีไหม เหลี่ยมสวยๆมักจะไม่มีปลานะ จงจำคำนี้ไว้ เหลี่ยมสวยๆมันมักจะไม่มีปลา ไม้ที่สองผ่านไป ยังเงียบอยู่ มันยังเงียบอยู่ มันยังไม่กิน มันยังไม่มีตัวมาทักทายไม้ที่สามตีปากคลองเลย ลากผ่านปากคลองปากช่อง ก็ยังเงียบอยู่ เข้า อื้อหือปลาอะไรวะเนี่ยปลาดุกเหรอ ขึ้นน้ำอย่างดังเลยกรุ๊บเลย ใช่ไหมใช่ปลาดุกไหม ขึ้นน้ำอย่างดังเลยต๊บเลยอะ หันกลับมามองไม่ทันว่ามันปลาอะไรกันเนี่ย ติดนะ ก็ผ่านเฉยๆยังติดเอ้ย โอ้โห <laughs> แม่งติดทุกอย่างยกเว้นปลาชิบหาย อืม โซนนี้มันอยู่ห่างจากจุดแบ็คโฮนะ น้ำใสอยู่นะ น้ำค่อนข้างจะโอเคอยู่ เออโอ้นี่ปลาดุกปลาสวายนะ ขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ น้ำใสแต่ไม่มีปลานะฮะน้ำสวยแต่ไม่มีปลาเอ๊ปลาหลัดเปียงนี่มันไปไหนหมดหน้าปลาเลย มันไม่มีแล้วเหรอแต่ก่อนเนี่ยทำไมมันเยอะจังเลย โอ้แต่ก่อนมานี่ติดใจเลยนะ โอ้ยลม ลมมันจะไปทางไหนกันแน่วะเนี่ย โอ้ติดปูน โอ้ย ไม่ใช่ มันไปแปะเสาอย่างเงี้ยเหยื่อมันไปแปะเสา ไม่ได้ติดไม่ได้อะไรเลยนะเหยื่อมันไปแปะเสาแล้วดึงไม่ออกตอนเนี้ย เออ อืมกลับบ้าน ไม่ตกต่อแล้วสี่เส้นแล้ววันนี้ พอ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่คลองบางปูแล้วนะ คลองนู้นไม่แดกครับผม <laughs> คลองนู้นไม่กินนะครับผม เงียบเลย ไม่ work ไม่ work ก็ย้ายมาเล่นคลองบางปูดูครับผม ถ้าไม่ work ก็เข้าบ้านแค่นั้นเอง <laughs> ก็โอเคครับผมลุยกันต่อครับตรงนี้มันมีปลาเล็กปลาน้อยขึ้นอยู่ ตรงนี้มีปลาช่อนมาดักกินลูกปลาไหม ตรงนี้หมายเด็ดเลยนะ แต่ไม่เคยได้ปลาสักทีเลยไม่รู้ไม่รู้เป็นไร งงเหมือนกัน โดนปลาทุกรอบเลย ปึ๊บ เฮ้ยกัด กัดนะ กัดแล้ว ตัวไม่ใหญ่หรอก เดินไปไหนไม่รู้
แกไม่รอดแน่
โอ้โห กระโดด พี่เค ตัวแรกมาแล้วโว้ยใส่ปลาเกลือนะ ติดเข้าตา แจ๋วผมไอ ไอช่อนไอช่อน หน้าตาไอช่อนเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่กลับมาตายรังเดิมนะ <laughs> ก็โอเคครับผมเดี๋ยวตัวนี้จะปล่อยมันไปนะเนี่ย ไป ไปลุยกันต่อครับผม มาอยู่ที่หมายอาถรรพ์นะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นซอยโอ่งนะหน้าทางเข้าฟาร์มจระเข้นะข้างหน้าเนี่ย ถัดไปจากสะพานเนี่ยคือหมายอาถรรพ์ของเรานะคือผมมาแก้ หลายรอบแล้วไม่เคยได้ตัวมันสักทีนะกัดตลอดเลยแต่ไม่เคยได้ตัวมันเป็นอะไรไม่รู้วัดไม่ค่อยติดนะ ไม่รู้สิมันไม่ได้ตัวมันนะ <laughs> มันเป็นหมายอาถรรพ์จริงๆนะตรงเนี้ยผมพยายามแก้มันให้ได้นะจะแก้มือได้หรือเปล่านะหมายนี้ก็ ติดตามรับชมกันได้เลยครับผมลุยครับผม ใต้สะพาน ปุ๊บ โอ้โห โอ้โห เสียลมชิบหายเลย แล้วเหยื่อมันติดง่ายด้วยนะมัน โอ้ย ลงไปปลดเหยื่อได้แบบว่าฝั่งนู้น น่าจะลงได้นะ แต่ว่า ลงได้ไหมเนี่ย ลงได้ไหมพี่จ๋า อืม ชุบ ว้าว หมายนี้แหละมึงหมานแน่ ตึกตึก ตึกตึกตึก ตึกตึก ไม่หมานไปเฮ้ สะพานนี้ไม่มีตั๋ว มันคือหมายอาถรรพ์นะครับจุดนี้ มาทีไรไม่เคยได้ตัวเลย โดนบอสตลอด ซื้อ ลมแรงจังเลยอะ ลมแรงเกิน บรรยากาศ ลมก็แรงแรง เอาอะไรดีสักอย่างไม่ได้เลยเนี่ย ในการตกปลาช่อนเนี่ย เออ ไปงั้นวะ กัดนะ กัดแล้วไปไหนวะส่งเลยส่งยาวๆเลย
แกไม่รอดแน่
ดูโอ้ยตัวใหญ่ ดูโอ้ยตัวใหญ่ อือ อือ โดนโดนบอสจนได้โว้ยไม่ถือว่าบอสหรอกครับถือถือว่ามีไซส์ เยี่ยแค่ โดนจนได้เว้ยปลามีไซส์ หกขีด อ้าวโดนจนได้วะ ว้าว สวยงาม เอ้ยตีเงาเงามาตั้งนานโดนจนได้นะครับผมหมายเดียวรู้เรื่องเลย <laughs> นี่ครับตัวปลาไซส์ปลานะนี่ โอ้โห ยอดเลยนะ แก้มือหมายอาถรรพ์จนได้นะจุดนี้โอ้โหยืนตีเหงามาตั้งนานนะกว่าจะโดนนะ เนี่ย โอ้โห ลำบากเหมือนกันนะกว่าจะได้ปลาแต่ละตัวนี้โอ้ แย่เลย ก็โอเคครับผมเดี๋ยวตัวนี้เก็บนะเก็บไปทำต้มยำนะอ่ะ แจ๋วครับผมแจ๋ว ตรงนี้มัน ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นหลุมปลาช่อนนะ ไม่รู้จะ ยังเป็นหลุมปลาช่อนอีกหรือเปล่า <coughs> ลองเคาะๆดูนะปากท่อตรงเนี้ย เนี่ยใครไปมานะมันจะอยู่ตรงข้ามอ่าฟาร์มอ่าฟาร์มจระเข้เนี่ยทางเข้าฟาร์มจระเข้เนี่ยแล้วก็เดินเข้ามาหมายก็จะปากท่อตรงนี้เลยเนี่ยนะดูสภาพหมายนะประมาณนี้เลย ช่วงน้ำขึ้นอาจจะ ปลาอาจจะ ย้ายถิ่นหรือมั้ง แต่ถ้าเป็นช่วงน้ำลงนี่นะตรงนี้นะ เดือดนะผมบอกเลยมาทีไรก็โดนตลอดช่วงน้ำลงนะน้ำแห้งๆนะน้ำจะ น้ำมันจะต่ำลงกว่าปากท่อประมาณสัก อ่าไม้บรรทัดหนึ่งอะ ระดับน้ำนะแต่ถ้ามาอย่างนี้น้ำ อ่าน้ำเยอะปลามันก็กระจายตัวนะครับผมอืมมันเป็นเรื่องปกติ ใต้สะพานมีคลื่นอะไรแปลกๆวะเนี่ย มันปลาเหรอปลาเข้ามาอยู่ใต้สะพาน ลองหย่อนดูดิ คลื่นแปลกๆ เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยกัดจ้า เฮ้ยกัดไม่โดนกัดไม่โดนว่าแล้วมันขึ้นแปลกๆไม่น่าจะตัวใหญ่นะ เฮ้ย อย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดปลากำลังกิน หายจ้อยอุ้ยกัดเรียบร้อยแล้วกัดไปแล้วนะ เดินไปไหนวะสาย น่าจะขาด
Nope.
ปึ๊กโอ้ยขาย ไม่ขาย เหยื่อยังไม่เข้าปากเหรอ ฮะ เหยื่อยังไม่เข้าปากเฉยตัวไม่ใหญ่นะปลาเกลือ ไซส์ปลาเกลือ เหยื่อน่าจะอยู่ในคอไปแล้วตอนนี้ <laughs> เนี่ยหลุดออกจากเบ็ดผมแล้ว ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะอืมเกือบไม่รอดแห้วนะวันนี้ ก็ หมายคลองปลัดเปียงหมายลอกใหม่นะคลองลอกใหม่วันนี้ก็ต้องรออีกสักอาทิตย์หนึ่งนะผมว่าน่าจะ work นะตอนนี้เขากำลังแมคโครเขากำลังทำงานอยู่เขากำลังลอกอยู่นะครับผมนะน้ำมันขุ่นน้ำมันอ่าน้ำมันขุ่นอ่ะอืมปลาก็อาจจะงงๆอยู่นะประมาณนี้แหละคิดว่านะ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยกลับไปซ้ำใหม่นะค่อยกลับไปแก้ตัวใหม่นะครับสำหรับหมายคลองปลัดเปียงนะวันนี้ก็กลับมาตายรังเดิมนะครับผม <laughs> ก็โอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับผม see you ครับ